สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนอินโทรเพลง อเมริโกยนะครับของ พี่ๆคาราบาวนะครับ เพลงนี้นะครับใน lick อินโทรนะครับผมก็เท่มากนะครับผม อยู่ในคีย์ของ A minor นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับตั้งสายให้ตรงก่อนนะครับเพลงนี้ตั้งสายมาตรฐานนะครับ มาดูกันเลยนะครับคราวนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับจะเป็นลักษณะการเล่น เสียงประสานนะครับหรือว่าคู่สายนะครับ จะเล่น สาย2กับ3นะครับ สาย2ใช้นิ้วชี้นะครับจับที่ช่องที่1สาย3ใช้นิ้วกลางจับที่ช่องที่2นะครับ ก็จะได้ สาย2กับ3นะครับคู่นี้ นะครับ ทีนี้นะครับเวลาดีดนะครับเราจะให้มันเสียงมันดังแค่2เส้นที่เราจับนะครับ ส่วนเส้นอื่นนะครับเราจะมิ้วเสียงนะครับมิ้วก็คือทำให้มันบอดนะครับ วิธีมิ้วของผมก็คือผมจะใช้ นิ้วโป้งนะครับ นิ้วโป้งนะครับแตะไว้นะครับ สายที่จะได้แตะก็จะมีสาย4 5 6นะครับที่ไม่ได้เล่นนะครับ แตะหมดเลยนะครับสายที่ไม่ได้จับนะครับให้มันเวลาดีดให้เสียงมันดังแค่2โน้ต สาย1สาย2กับ3นะครับ ให้มันออกแค่สาย2กับ3ที่เราจับนะครับ นี่นะครับคู่นี้ ส่วนสาย1นะครับผมก็จะมิวเหมือนกันมิวเหมือนกัน สาย1ผมจะใช้ตรงนิ้วชี้นะครับที่กดสาย2นะครับ ตรงโอ่งข้างล่างนะครับผมจะแตะไว้นะครับแตะสาย1ไว้ด้วย ส่วนสาย4 5 6ผมจะใช้นิ้วโป้งครับค่อมลงมา แบบนี้นะครับ เวลาดีดนะครับเราโดนสายอื่นได้นะครับแต่ว่ามันจะ เสียงจะไม่ออกนะครับจะออกแค่ที่เราดีด นะก็จะเป็น นะครับ เราดีดเน้นไปที่2สายที่เราจับก็ได้นะครับไม่ต้องไปโฟกัสสายอื่นนะครับ ส่วนวิธีการมิ้วของเพื่อนๆนะครับก็ ใช้นิ้วที่เหลือเลยนะครับแตะไว้เลยนะครับ ผมใช้นิ้วโป้งค่อมลงมาแล้วก็ใช้นิ้วนางด้วยนะครับที่เห็นนี่นะครับ พาดไปอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับใช้นิ้วก้อยด้วยนะครับพาดไปอีกทีหนึ่ง นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการดีดนะครับ ดีด3ทีนะครับลงขึ้นสลับก็จะเป็น นะครับลงขึ้นลงนะครับจะเป็น3ครั้ง นะครับเล่นจริงมันจะเล่นเร็วนะครับเหมือนที่เพื่อนๆเห็นในอินโทรไปก็จะเป็น นะครับ1 2 3ลงขึ้น ลงขึ้นลงนะครับ ต่อไปนะครับคู่ต่อไปนะครับ อยู่ในฟอร์มเดิมเลยนะครับคู่ต่อไปแค่เลื่อนมาครับ คู่ต่อไป จะ สาย2จะอยู่ที่ช่องที่3สาย3จะอยู่ที่ช่องที่4นะครับคู่ต่อไป นะครับก็ฟอร์มเดิมกับฟอร์มนี้เลยแค่เลื่อนมานะครับ แบบนี้นะครับส่วนวิธีการก็ mute เหมือนเดิมครับ ผมจะจับในฟอร์มเดิมนะครับแค่เลื่อนมานะครับ คราวนี้ครับวิธีดีดครับเหมือนเดิมเลยครับลงขึ้นลงนะครับ รวมกันนะครับกับ ท่อนแรกนะครับก็จะเป็น นะครับวิธีดีดเหมือนกันนะครับ นะครับมือขวานะครับให้โฟกัสไปที่2สายที่เราจับเลยนะครับ ส่วนมันจะโดนสายอื่นแล้วก็แค่ mute ไว้นะครับ ไม่ต้องให้โดนดีดโดนทุกเส้นก็ได้นะครับโฟกัสไปที่2สายที่เราจับ นะครับ ได้2คู่แล้วครับคู่ต่อไปนะครับ จะจับแบบนี้นะครับคู่ต่อไปสาย2จะจับที่ช่อง5สาย3ก็จะจับที่ช่อง5เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็วิธีดีดครับลงขึ้นลง นะครับเหมือนเดิม นะครับเราก็จะได้3คู่นะครับต่อกันลองดูนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ วิธีมิวนะครับเพื่อนๆหาวิธีที่ถนัดเอาก็ได้นะไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับ แค่แตะสายที่ไม่ได้เล่นไว้นะครับอย่าให้มันมีเสียงออกมารบกวนนะครับ นะครับ แล้วก็จะได้ท่อนแรกแล้วนะครับของอินโทรนะครับ เป็น3คู่นะครับ ต่อไปนะครับก็เล่นเหมือนเดิมครับอีกรอบหนึ่งมันจะเล่น2รอบนะครับในท่อนนี้นะครับนะก็จะเป็น3คู่นะจบที่ตรงนี้แล้วก็เล่นเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งครับ จะเป็น2รอบนะครับเล่นจริงก็จะเป็น นะครับตามทันนะครับ ต่อไปนะครับจะเล่นแบบนี้นะครับ วิธีการดีดก็จะยังเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนตำแหน่ง position นะครับการจับมือซ้ายนะครับ ท่อนต่อไปนะครับคู่แรกนะครับ สาย3จับที่ช่องที่2สาย4จับที่ช่องที่3นะครับ แบบนี้ ทีนี้ จะเล่นอยู่ระหว่างจะจับอยู่สาย4กับ3นะครับทีนี้นะครับ วิธีดีดครับลงขึ้นลงเหมือนเดิม นะครับวิธีมิวก็มิวเหมือนเดิมเลยครับ นะครับ คู่ต่อไปนะครับเลื่อนเข้ามาครับอยู่ในฟอร์มเดิมเลยครับเลื่อนเข้ามาปึ๊บนะครับคราวนี้นิ้วชี้จะอยู่ที่ ช่องที่4นะครับ สาย3นะครับจะอยู่ที่ช่อง4สาย4จะจับอยู่ที่ช่องที่5นะครับก็จะเป็นคู่ที่2นะครับ ดีดลงขึ้นลงเหมือนเดิม นะครับ คู่ต่อไปนะครับ สาย3จับที่ช่องที่5นะครับ สาย4จับที่ช่อง7แล้วก็ลงขึ้นลงเหมือนเดิม นะครับก็จะได้3คู่แล้วนะครับลองเล่นรวมกันดูนะครับ นะครับ แล้วก็เล่นอีกรอบนึงครับเล่นเหมือนท่อนแรกเลยนะครับจะเล่นอยู่2รอบนะครับ เล่นเหมือนเดิมอีกรอบนึงก็จะเป็น2รอบ นะครับ1รอบแล้วก็เล่นอีกรอบนึง นะครับพอเล่นรวมกันทั้งหมดนะครับตั้งแต่ท่อนแรกเลยนะครับก็จะเป็น นะครับ ให้เพื่อนๆจำบล็อก การเล่นคู่สายไว้นะครับเพราะว่ามันจะเล่นอยู่แบบนี้นะครับ ท่อนต่อไปนะครับจะเล่นแบบนี้นะครับ สังเกตว่าทางนิ้วเหมือน ท่อนแรกเลยนะครับ จับอยู่ระหว่างสาย2กับ3นะครับเหมือนท่อนแรกเลย สาย2จับที่ช่อง1สาย3จับที่ ช่อง2นะครับ ดีดลงขึ้นลง แล้วก็คู่ต่อไปก็เหมือนเดิมครับเลื่อนเข้ามาสาย2จับที่ช่อง3สาย3จับที่ช่อง4ลงขึ้นลงเหมือนเดิม แล้วก็คู่3ก็เหมือนเดิมเลยครับวิธีการจับเหมือนเดิม สาย2กับ3จับที่ช่อง5ช่องเดียวกัน แล้วก็คราวนี้ครับมันจะต่างกันกับ ท่อนแรกในวิธีดีดนะครับ ตรงนี้นะครับจะดีด4ครั้งนะครับซึ่งในท่อนแรกมันดีด3ครั้งทั้งหมดทุกฟอร์มนะครับ มาท่อนนี้นะครับมันจะดีด4ครั้งก็จะเป็น นะครับลงขึ้นลง แล้วก็ลงอีก1ครั้งนะครับจะเป็นลงขึ้นลง ลงนะครับ ลงขึ้นลงลง ก็จะเป็นดีด4ครั้งนะครับ แบบนี้ ลองเล่นรวมกันลองดูนะครับ นะครับมานะครับ ทวนนะครับทวนมาตั้งแต่ท่อนแรกเลยนะครับ ทวนนะครับ ท่อนแรกจะดีด3ครั้งหมดครับ เล่น2รอบแล้วก็ นะครับ ท่อนเมื่อกี้นะครับเข้าท่อนเมื่อกี้แล้วนะครับก็จะเป็น นะครับตรงฟอร์มสุดท้ายจะดีด4ครั้งนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับตามทันนะครับ ท่อนต่อไปนะครับจะเล่นแบบนี้นะครับ สาย1ช่อง12ดีด2ที ปิกจะเป็นลงขึ้นนะครับ นะครับ2ทีก่อนนะครับดีดลงขึ้น แล้วก็ ดีดลงครับคราวนี้เกี่ยวมาที่ช่องที่10นะครับผมจะใช้นิ้วก้อยนะครับ กดก่อนนะครับเพื่อที่ว่านิ้วอื่นๆนะครับเราจะได้เกี่ยวถอยมาได้นะครับ สังเกตนิ้วตามด้วยนะครับใช้นิ้ว ให้ถูกด้วยนะครับจะได้ง่ายนะครับ ช้าๆใหม่นะครับ สาย1ช่อง12ดีด2ที นะครับ แล้วก็ดีดอีกทีครับเกี่ยวมาที่ช่อง10นะครับก็จะเป็น นะครับ อยู่ที่ช่อง10อยู่นะครับต่อไปนะครับ เหมือนเดิมครับวิธีการดีด2ที แล้วก็ดีดอีกทีครับเกี่ยวมาที่8ครับคราวนี้ นะครับก็จะเป็น ลักษณะการเล่นเหมือนกันเลยนะครับมันจะเกี่ยวมาเรื่อยๆนะครับ เล่นรวมกันนะครับก็จะเป็น นะครับ วิธีดีดเหมือนกันนะครับ นะครับ นะครับเกี่ยวมาที่8แล้วนะครับ ต่อไปนะครับดีดซ้ำไป4ทีครับ1 2 3 4นะครับปิกจะเป็นลงขึ้นสลับเหมือนเดิมนะครับ นะครับ แล้วก็จะได้ท่อนลิกท่อนนี้แล้วนะครับลองเล่นรวมกันนะครับทั้งหมดนะครับจะเป็น นะครับ ลองเล่นมาจากท่อน สายคู่ประสานนะครับก็จะเป็น นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ ก็จะเข้าฟอร์มเดิมนะครับในเหมือน ในรอบแรกนะครับ ฟอร์มคู่ประสานนะครับระหว่างสาย3กับสาย4นะครับ ก็ มันจะเล่นเหมือนเดิมนะครับก็ จะต่างกันที่ท่อนสุดท้ายเมื่อกี้นะครับสาย3จับที่ช่องที่2สาย4จับที่ช่อง3ฟอร์มแรกนะครับ แล้วก็ mute เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดีดลงขึ้น ลงนะครับ3ที นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับฟอร์มต่อไปก็เลื่อนเข้ามาเหมือนเดิม สาย3อยู่ที่ช่องที่4นะครับสาย4อยู่ที่ช่อง5แล้วก็ลงขึ้นลงเหมือนเดิม แล้วก็ฟอร์มต่อไปก็เหมือนเดิมครับวิธีฟอร์มจับนะครับ สาย3อยู่ที่ช่องที่5สาย4อยู่ที่ช่องที่7นะครับ ก็ mute เหมือนเดิม ตรงนี้นะครับฟอร์มสุดท้ายตรงนี้จะดีด ลงขึ้นลงลงนะครับ4ครั้งนะครับ นะครับ นะครับรวมกันดูนะครับ นะครับจะเล่นเหมือนฟอร์ม เมื่อกี้เลยครับก็คือ ตรงฟอร์มสุดท้ายจะดีด4ครั้งเหมือนกัน นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ นะครับเล่นจริงก็จะเป็น นะครับท่อนต่อไปนะครับจะเล่นแบบนี้ครับ สาย1ช่อง8จะเล่นเมโลดี้คล้ายๆกับท่อนเมื่อกี้นะครับ จะเล่นคล้ายๆกันเพียงแค่เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ เริ่มที่สาย1ช่อง8ดีด2ที แล้วก็ดีดอีกทีครับเกี่ยวมาที่ช่องที่7นะครับก็จะเป็น ต่อไปนะครับ อยู่ที่ช่อง7อยู่นะครับดีด ต่อไปดีด2ที แล้วก็ดีดอีกทีเกี่ยวมาที่ช่อง5นะครับก็จะเป็นรวมกันนะครับ นะครับ เล่นจริง ต่อไปนะครับอยู่ที่ช่อง5อยู่นะครับต่อไปก็ดีด4ทีครับปิกจะเป็นลงขึ้นสลับนะครับ นะครับ รวมกันนะครับเล่นมาจาก ท่อนสายคู่นะครับก็จะเป็น นะครับ ลองเล่นรวมกันมาตั้งแต่ท่อนแรกนะครับเป็นการทวนนะครับ จากท่อนที่ ยังไม่เข้าเสียงกลองนะครับ ท่อนแรกเลยนะครับ นะครับอันนี้จะเป็น3ที นะครับแล้วก็เข้าท่อนเสียงกลอง สังเกตดูว่าฟอร์มสุดท้ายนะมันจะดีด4ทีนะครับท่อนที่เสียงกลองมาแล้วนะครับ แล้วก็ นะครับฟอร์มสุดท้ายก็ดีด4ทีเหมือนฟอร์มเมื่อกี้นะครับแล้วก็ นะครับ นะครับทันนะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพลงนี้ ท่อนต่อไปนะครับจะเล่นแบบนี้นะครับ สังเกตว่าจะเล่นเหมือนฟอร์มแรกเลยครับ เหมือนฟอร์มแรกเลยนะครับ สาย2จับช่อง1สาย3จับช่อง2นะครับแล้วก็ mute เหมือนเดิมครับดีดให้ดังแค่เส้นที่เราจับนะครับ ดีดลงขึ้นลงครับ3ที แล้วก็เลื่อนมาเหมือนเดิมเลยครับสาย2จะอยู่ที่ช่อง3สาย3จะอยู่ที่ช่อง4นะครับ ดีดลงขึ้นลงเหมือนเดิม แล้วก็ฟอร์มต่อไปครับเหมือนเดิม สาย2กับ3จับช่อง5นะครับ ดีดลงขึ้นลง นะครับรวมกัน นะครับ แล้วก็เล่นแบบนี้ครับอีก1รอบ นี่นับเป็น1รอบนะครับ แล้วก็เล่นอีก1รอบจะเล่น2รอบนะครับตรงท่อนนี้ก็จะเป็น2รอบนะครับ ต่อไปนะครับจะเล่นแบบนี้ครับ สาย1ช่องที่5ดีด ปิกนะครับลงขึ้นลงนะครับ3ที แล้วก็ต่อไปสาย1ช่อง7เหมือนเดิมครับปิกเหมือนเดิมลงขึ้นลง แล้วก็ช่อง8ปิกเหมือนเดิมลงขึ้นลง นะครับรวมกันก็จะเป็น นะครับ3โน้ตนะครับแล้วก็เล่นแบบนี้ครับอีกรอบหนึ่ง สาย1ช่อง5ลงขึ้นลง แล้วก็ช่อง7ลงขึ้นลง แล้วก็8ลงขึ้นลง นะครับเล่นรวมกันนะครับก็จะเป็น นะครับเล่นมาตั้งแต่ท่อนสายคู่ นะครับก็จะส่งเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับ ก็จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อนอินโทรเพลงอเมริโกยนะครับของ พี่ๆคาราบาวนะครับเพลงนี้ก็ lick ค่อนข้างเท่ดีนะครับสวยงามนะครับผมก็ลองเอาไปฝึกเล่นดูกันนะครับไม่ยากนะครับเพลงนี้ เจอกันคลิปต่อไปนะครับจะมีอะไรดีๆมาฝากรอ ติดตามชมกันในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ